อย่างแรกเลยคือความใส่ใจพี่ เงินทุนการดูแลน้ำแหล่งน้ำก็สำคัญพี่ เงินทุนก็สำคัญ ทุกอย่างองค์ประกอบโดยรวมได้หมดอะพี่ สวัสดีครับ ผมพานุวัฒน์ห้วยอะไร เกษตรกรเลี้ยงปลาแรดอยู่จังหวัดนครปฐมครับทำสวนโหกว่าจะได้ตังค์ลำบากพี่ แล้วพอดีในสวนเรามีปลาแรดปล่อยปลาแรดไว้ แล้วมันเกิดรัง เราก็เลยแบบเอาตรงนั้นมาค่อยๆ ใส่กระมังใส่อ่างเล็กเล่นเลี้ยงคราวนี้มันเป็นตัวขึ้นมารอดขึ้นมาเหมือนเราก็แบบพอมีช่องทางพอเอาไปขายได้ก็เลยขยายเรื่อยมา ปีไหนตั้งแต่ประมาณ 14-15 พี่ก็10กว่าปีอะ เรียนรู้เหมือนเรามีญาติพี่น้องทำเราก็แบบค่อยๆพัฒนาค่อยๆต่อยอดกันขึ้นมา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาอยู่ในสวนพี่เราก็จะเอาขุยมะพร้าวใยมะพร้าวเอาไปแขวนไว้ตามชายร่องสวนเวลานี้เขาก็จะคาบทำรังเหมือนรังกระรอกเลยเขาก็จะเปิดรูไว้เวลาเขาไข่เสร็จเขาก็จะปิดรูเย็นๆหรือไม่ก็เช้าน้ำไม่ร้อนเราก็ไปเอาไข่ขึ้นมาใส่แบบกระมังเงี้ยแล้วประมาณ 3-4 วันก็จะเป็นตัวก็เอาไปใส่อ่างปูนแล้วก็เราก็เอาลูกไรให้กินหลังจากนั้นประมาณสัก15 วันก็เริ่มหัดอาหารได้พ่อแม่พันธุ์ก็ประมาณ17 เดือนถึง2 ปีครับคือข้าม2 ปีไปก็จะเริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วแต่คือไข่ก็จะยังไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่เหมือนปลาแบบ3 ปี 4 ปีครับ40 ตารางวาเราลงประมาณ20 ลังครับลังหนึ่งก็ประมาณ 2,500 ตัวก็บ่อหนึ่งก็อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นตัวครับก็ยังกินลูกไรอยู่ครับกินลูกไรประมาณสักครึ่งเดือนแล้วก็เริ่มหัดอาหารโปรตีน40ครับวันละ2 มื้อครับเช้าเย็นครับจนกว่าเราจะร่อนขายได้ ลูกปลาก็จะจำหน่ายตั้งแต่ไซส์ประมาณเหรียญ5ไซส์เหรียญ5ตัว2 บาท 50ตอนนี้ก็ส่งทั่วประเทศเลยนะครับ
แล้วลักษณะพิเศษของลูกเขาต้องเป็น
คือเราก็ต้องเลือกพ่อแม่ที่แข็งแรงครับ พันธุ์เหลืองทองที่ส่วนมากที่เขาใช้กันนิยมเลี้ยงครับถึงจะได้ลูกปลาที่แข็งแรงร่อนไซส์เสมอๆส่งให้ลูกค้าเลี้ยงออกมาก็แบบเหมือนจะไม่ต้องร่อนเท่าไหร่จับทีเดียวหมดเลยครับก็เหมือนก็ขายได้บ้างไม่ขายไม่ได้บ้างแต่มายุคนี้สื่อออนไลน์เยอะสบายพี่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสบายการขาย
แล้วอย่างช่วงแรกเราหาตลาด
ง่ายขึ้น เอาไปฝากขายบ้างขายเองบ้างไปปล่อยสวนตามชาวบ้านอะไรทั่วไปพี่ คืออย่างแรกเลยคือต้องเตรียมบ่อแหล่งน้ำต้องได้มีอาหารเสริมเช่นมีจอกมีแหนมีผักบุ้งยื่นอาหารยืนพื้นไปมื้อเดียวพอครับเพื่อที่เราได้ลดต้นทุนด้วยเราอาจจะใช้เวลานิดนึงอาจจะใช้ถึง11 เดือนถึง1 ปีครับแต่เราสามารถเบาอาหารจากอาหาร2 มื้อนี่ก็คือเหมือนลดต้นทุนไปได้ครึ่งหนึ่งอะ
แล้วสมมติอย่างคนที่มีบ่อว่างๆเงี้ยปล่อยสักกี่ตัวแบบ
ถ้ายังเป็นบ่อว่างๆบ่อสักงาน2 งานก็ปล่อยสัก1,000-2,000เงี้ยครับใช้เวลาอาจจะสัก 13-14 เดือนแต่สามารถแบบรวมเป็นพลาขายก็รวมเป็นเงินก้อนได้ครับตันหนึ่งก็ 6-7 หมื่นตันครึ่งก็เป็นแสนบาทแล้วครับ